อ๋อพอดีผมเดินมาผ่านแล้วก็สายตาผมมันแว่นไม่ค่อยดีก็เลยเห็นร้านหมอแว่นตาก็เลยลองเข้ามาดู อ่าพอดีจังหวะ รอเดี๋ยวเดียว คุณหมอดูแลให้ดีมากๆเลย แล้วพูดแบบมีประโยชน์นะฮะแบบแบบมัน
แนะนำ
แนะนำดีๆทั้งนั้นเลย คือสิ่งที่ เราไม่รู้มาก่อนเนี่ยแต่ได้รู้หมดแล้วหมอบอกโอเคดูแลแล้วเดี๋ยวก็ จัดการเรื่อง เอ่อกระ กระจกให้เปลี่ยนใหม่ให้หมด แต่สิ่งที่ได้รับก็คือการตรวจการอะไรดีมากๆเครื่องมือพร้อมทุกอย่าง เครื่องมือพร้อมแล้วคุณหมอรู้หมดถามทุกอย่างอะไรดีมากเลยฮะและนี่ดีใจมากที่เจอเพราะว่าสายตาเป็นสิ่งที่ว่า จำเป็นสำหรับคนเรามากไหนจะเดินไหนจะขับรถไหนจะไปไหนมาไหนอ่านหนังสือเขียนหนังสือนะฮะพอเจออย่างนี้เราดีใจมากๆเลยว่าคุณหมอดูแลดีมากเลยครับ หมอมหิดลนะฮะติดกับร้านในสีฟ้าเบเกอรี่นะคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับสายตาตัดแว่นนะฮะ ผมแนะนำให้มาที่นี่หนึ่งดูแลเอาใจใส่ด้วยความรู้ ดีมากๆเลยครับ แล้วก็ไม่เคยที่จะทำให้ลูกค้า ไม่สบายใจเลยดีมากๆเลย นะฮะ ราคาก็ไม่แพงด้วยดีตรงนี้ครับราคาพอเราไปที่อื่นมีแต่ แพงก็แพง ดูแลก็ ไม่ค่อยดีนี่หมออัธยาศัยดีมากๆครับ นะฮะทุกคนถ้าใครมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องแว่นตาสายตามาที่ร้าน หมอแว่นตาที่ศาลายาที่ตรงข้ามมหิดลเนี่ยดีมากๆเลยครับ